ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นิ้งจะพาทุกคนมาทำคลิปแกล้งเพื่อนนะคะ ทุกคนเพื่อนที่นิ้งจะแกล้งวันนี้นะคะ คือชื่อแตงกวานะคะ ทุกคนคือนิ้งเป็นเพื่อนกับแตงกวามาตั้งแต่ม.2 นะคะ ตอนนี้อยู่ปี 4 แล้วทุกคนเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวที่มีตอนนี้ แล้วก็มีมาตั้งนานแล้วก็คือแบบสนิทกันมานานมากแล้วจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งเพื่อนนะคะ ทุกคนโดยการที่เราจะทักไปยืมเงินเพื่อน คือแบบแล้วเราจะโทรไปเลยแล้วเราก็จะทำแบบรีบๆแบบมีปัญหา ดูดิว่าเพื่อนจะช่วยเราไหม คือจริงๆอะคอนเทนต์เนี่ยนิ้งอะอยากลองทำมาตั้งนานแล้ว แต่คือวันเนี้ยเพิ่งจะแบบว่าว่างแล้วก็มีอารมณ์อยากจะทำคลิป โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะโทรไลน์ไปแกล้งมันนะทุกคน พร้อมแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะโทรเลย คือตอนเนี้ย 11 โมงแล้ว แต่คือไม่รู้ว่าเพื่อนตื่นหรือยัง เดี๋ยวคืออัดคลิปหน้าจอในนี้ด้วยดีกว่า
ฮัลโหลมึง
ฮัลโหลเพื่อนตื่นยัง
เพื่อนตื่น
โอ้ 11 โมงแล้วค่ะ
โอ้ยโอ้ยอะไร
มึงกูขอยืมเงิน10,000ได้ไหม
มีไม่ถึง
โอ้
จริง
มีเท่าไหร่
ๆมีหมื่นมี8,000 กว่าบาท
เดี๋ยวกูคืนพรุ่งนี้ขอยืมก่อนได้ไหม
เออเออได้ได้
น่ารักจังเลยเพื่อน
เอาเท่าไหร่
เอาที่มึงมีอ่ะ
อ่ะได้เอาไปทำอะไรเนี่ยมึง
ฮะ
ไปทำอะไรเล่นบาคาร่า
ไม่ใช่เพื่อนไม่ได้เล่นบาคาร่า
เออเออโอเคเดี๋ยวกูโอนให้
มึงคือมึงไม่ต้องโอนเงินมาหรอกคือกูถ่ายคลิปแกล้งมึงอยู่เว้ย
อะไรนะ
คือกูอะถ่ายคลิปแกล้งมึงอยู่
อ๋อเหรอ
คือกูอะจะทำคลิปลง YouTube แล้วกูแบบกูไปเห็นคอนเทนต์มาว่าแบบเขาโทรไปยืมเงินเพื่อนกันไงแล้วกูก็เลยแบบทำคลิปโทรมาแกล้งมึงมั่ง
ไอ้เหี้ย
ใจดี
มึงเอาใหม่ได้เลย
ทุกคน คือเพื่อนเราใจดีมากเลยเว้ยคือแบบ
มึงกับบาคาร่ามึงโดนแบน
<laughs> คือเราไม่ได้เล่นบาคาร่านะทุกคนคือแบบเราเลิกเล่นนานมากแล้วแล้วแต่แบบเพื่อนเราแบบอาจจะแบบว่าเห็นเรามองเป็นคนแล้วไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ตลกอ่ะแล้วมึงขอยืมกูสิ้นเดือนได้ไหม
ไอ้เหี้ยอ๋อคือถ้าโทรต้นเดือนคือจะมีให้ยืม
เออใช่ใช่ใช่ ไม่กูเพิ่งเอาไปลงพอร์ตหมด
ทุกคนก็คือเนี่ยค่ะเพื่อนเราใจดีมากแล้วก็คือเพื่อนเราให้เรายืมเงินอย่าลืมมึงอย่าลืมไปดูคลิปมึงแล้วก็ไปฟังเสียงมึงใน YouTube ด้วยนะทุกคนโอเค
โอเค
แค่นี้แหละเพื่อนบ๊ายบายอย่าลืมไปดูคลิป
บาย จ้า
ทุกคนก็คือเพื่อนเราแบบเออใจดีปะล่ะเออให้ยืมเงินแต่คือแบบตอนนี้มันสิ้นเดือนแล้วไงแล้วก็คือแบบ นางก็คือถ้ายืมต้นเดือนคือคงได้10,000เลยอะเออแต่ตอนนี้นางมีเงินให้ยืมแค่8,000เออ โอเคนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็คือยืมเงินเพื่อนสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือ <laughs> ขำอะคือเราไม่ได้เล่นบาคาร่านะคะ ทุกคนคืออย่าเข้าใจผิด เออ โอเคนะคะ ทุกคนก็คลิปนี้ ปั่นๆนิดหน่อย ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย